สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนัท ZoomCamera ครับ และนี่เลย Gopro Max สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก ZoomCamera นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องดิจิตอลและอุปกรณ์ถ่ายภาพที่มีให้คุณเลือกมากที่สุด หาของที่ไหนไม่ได้มาหาได้ที่ ZoomCamera นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนะครับเจ้า Gopro Max ตัวนี้นะครับผม ต้องบอกว่าเป็นกล้องที่ทาง ZoomCamera นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นกล้องนะฮะ Action Camera นะครับที่สามารถถ่ายได้ 360 องศานะครับเป็นตัวใหม่ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เจ้า Gopro Max นะครับในกล่องนะครับมีอะไรใหม่บ้างและในกล่องนี้เขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าใครเพิ่งแกะครั้งแรกนะครับ ที่ยังไม่เคยแบบ แกะเจ้า GoPro อะไรอย่างนี้มาก่อนนะจะรู้สึกว่ากล่องนะครับแพคเกจจิ้งนะมันจะแกะยากนิดนึงแต่ว่าด้วยแพ็กเกจแบบนี้ครับมันก็มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ ดูหรูหราตามสไตล์ของ GoPro เนาะโอเค พอแกะออกมาแล้วปุ๊บนะครับ หน้าตาของเจ้า Gopro Max นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะก็ สวยงามนะครับ ผมติดมากับเจ้าตัวเมาส์ข้างล่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะฮะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ วิธีการแกะนะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะจากยางข้างหลังนี่นะครับ แกะปุ๊บออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอแกะแล้วมันก็จะต้องดันออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ออกจากตัวกรอบมัน ทีเนี้ยเจ้าตัว Gopro Max เนี่ยนะครับผมมันมีตัวของ built-in mouse นะครับผมซึ่งมันจะเป็น built-in แบบเนี้ยนะครับแบบเนี้ยเห็นไหม ซึ่งมันจะสามารถแบบพับเก็บอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้นะครับ เนี่ยเราก็ต้องมีเล็บ จิกออกมานิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันจะมีร่องให้กดให้แซะออกมาแบบนี้นะฮะมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบสะดวกนะครับพกพับเก็บง่ายอะไรอย่างนี้นะแล้วก็แต่ว่าจากที่จับดูนะครับผมตัว ก้านตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่า มันค่อนข้างที่จะแบบมีความบอบบางนิดนึงนะฮะบอบบางนิดนึงแต่ว่ามันก็สามารถใช้งานได้ระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดของใครหักหรือเสียหายหรืออะไรอย่างนี้นะก็ ตัวทาง GoPro ครับเขาจะมีตัวเนี้ยขายแยกด้วยนะครับผมก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ตัวนี้นะโอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะเจ้าตัวกล่องตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับผม โอเค แกะกันเลย ถ้าดูจากรอบกล่องนะครับ จะมี ในส่วนของภาพนะครับ ภาพที่แบบอธิบายการแกะ กล่อง GoPro เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันแกะยังไงใช่ไหม นะเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้าง ปึ๊บ พอแกะออกมาแล้วนะครับผมสิ่งที่จะเจอนะครับก็จะมีเหล่าเมนู <laughs> เหล่าเมนูต่างๆหลากหลายภาษานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ GoPro นะสติกเกอร์ GoPro แบบนี้นะครับสติกเกอร์ GoPro แล้วก็คู่มือการใช้นะฮะมากมายนะครับผมวิธีการเสียบชาร์จต่อหรือโหลดแอปนะครับโหลดแอปของ GoPro เองนะครับก็มี เป็นแบบนี้ซึ่งเราก็ไม่อ่านกัน <laughs> แต่ก็เรียนรู้ไม่ยากครับง่ายๆฮะโอเคพอเปิดมาปุ๊บนะครับสิ่งที่เราเจอนะครับต้องมีแน่นอนแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งในกล่องครับเขาจะให้แบตเตอรี่มาให้เรา1ก้อนนะครับผมซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับที่มีเฉพาะ Gopro Max นะครับ คนที่ใช้ GoPro 7 หรือ GoPro 8 ไม่สามารถเอามาใช้กับ Gopro Max ได้นะครับแบตเตอรี่เหล่านั้นนะครับซึ่งแบตเตอรี่มันจะมีความแบบยาวขึ้นนะมีความยาวขึ้นนะครับแล้วก็ประจุอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับสามารถถ่ายได้นานขึ้นเนาะตัวนี้นะครับโอเคเขาจะให้มา1ก้อน ต่อมา เขาจะให้ไปเป็นฝานะครับผมฝายางนะครับผมไว้สำหรับปิด ตัวหน้าเลนส์นะครับไม่ให้มันแบบ มีโดนรอยกระแทกอะไรนะเวลาเราเก็บใส่กระเป๋าอะไรอย่างนี้เนาะก็เนี่ยมันก็จะปิดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นฝายางนะซึ่งเขาจะมีให้มา2อันนะครับผมก็คือใส่ด้านหน้าด้านหลังมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะที่ให้มาอย่างนี้นะ ซึ่งตัววัสดุครับต้องบอกว่า Gopro Max นะวัสดุของมันนะครับผมมันจะเป็นยางนะครับผม ยางทั้งไอ้นี่เลยอะยางทั้งแบบ ทั้งตัว body มันเลยครับมันจะเป็นยางแล้วแบบว่าจากสัมผัสก็จะรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะแบบเวลาตกเวลาเงี้ยมันก็ข้างเหมือนมีเคสยางๆกันกระแทกอยู่ประมาณนึงแต่ก็อย่าตกบ่อยนะครับผม ประมาณนี้ ชึบ ฝาไปแล้วเนาะต่อไปนะครับผมก็เปิดอีกปุ๊บเขาจะมาให้ตัว Gopro Max เนี่ยเขาจะให้ตัวของ USB มาซึ่งจะเป็น USB Type C นะครับผมซึ่ง USB Type C เนี่ยมันก็จะ รองรับความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลหรือชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆนะครับที่รวดเร็วมากขึ้นเนาะซึ่งตัวนี้นะครับก็รองรับนะครับแล้วนะก็ถ้าใช้ GoPro 8 อะไรนี้นะ GoPro 8 ก็ใช้ Type C เหมือนกันนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะถ่ายโอนค่อนข้างไวนะครับต่อไปแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวที่เอาไว้ติดหมวกกันน็อกมีกาวตรงนี้นะครับที่เขาให้มาเนาะ นอกจากนี้ครับในกล่องเขาก็จะให้ตัวของกระเป๋านะครับเป็นเหมือนถุงเล็กๆนะครับผม นี่เป็นถุงเล็กๆแบบนี้นะครับผมซึ่งถุงนะครับก็สามารถใส่ Gopro Max เข้าไปได้นะครับผมแล้วก็ความพิเศษในถุงนี้นะมันจะมีตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวฝาครอบนะครับเป็นฝาครอบยางอย่างนี้นะครับ2อันนะไว้สำหรับแบบใส่ตัวหน้าเลนส์ของ GoPro แบบนี้นะใส่ปุ๊บอย่างนี้เข้าไปเลยนะครับมันก็จะใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเหมือนเนี่ยเป็นใสๆกลมๆอย่างนี้นะครับซึ่ง พอใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมครับทั้งสองด้านมันจะไม่สามารถครอบตัวยางฝายางเนี่ยเข้าไปได้อย่างนี้นะมันจะปิดไม่ได้นะฮะมันจะติดนะ มันจะติดซึ่ง ถ้าใครเลือกที่จะติดไอตัวกระจกเหมือนเป็นตัวครอบใสๆนี่แล้วอ่ะก็ต้องติดมันไปตลอดแต่ว่ามันก็สามารถแกะได้ครับแต่มันจะค่อนข้างแกะยากนิดนึงเพราะว่าเหมือนมันซีลเหมือนกันน้ำกันอะไรเข้าไปแบบค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับผมก็เลือกใช้ดูนะครับตามสถานการณ์ที่เหมาะสมแล้วกันนะโอเค อ่ะ หมดแล้วนะครับผมนี่ก็เป็น ทั้งกล่องนะครับของ Gopro Max นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่อง Unbox นะครับเจ้าตัว Gopro Max ตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสั่งจองนะครับก็สามารถมาหาซื้อกันได้นะครับที่ ZoonCamera นะครับสำหรับเจ้าตัว Gopro Max ตัวนี้นะครับทาง ZoonCamera เองนะครับจะมีรีวิวจัดเต็มนะฮะแบบจัดหนักแน่นอนนะครับเร็วๆนี้นะครับผ่านหน้าแฟนเพจ ZoonCamera นะครับ Facebook หรือทาง YouTube ก็ดีนะครับก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย